แล้วมันมีของ Netflix นะ แต่ไม่รู้ว่าเอาออกไปหรือยังนะ
คุณเบนสวัสดีค่ะไม่เจอตั้งนานสวัสดีค่ะอยู่มานานทักทายมาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเหมียวสวัสดีครับ เออคุณส่งดีนะครับ ไม่เคยดูนะหนองดีแล้วอะ
เออไม่ต้องดูหรอกของแบบนั้นนะไม่ต้องดูหรอก เสียสายตาของเรา
เออ สรุปว่าของแม่อะ สรุปว่าของแม่ไม่เคยอ่านมา
ดีครับหยุดน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ผมกำลังมา
ดีครับหยุดน่ารักได้ไหมเว้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไอ้นี่แล้วคุณจะเข้ามาแล้วดูให้คุณจะเข้ามาแล้วดูอีกรอบเหรอรอบสอง
ต่อไปก็แบบ555
เดี๋ยว มันบอกว่าคุณเดทามานับเป็นคนแสดงไหมยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ
โอ้คุณเดชาวะ
อยากดูเลย เออผมก็รู้สึกโอ้โหแปลกใจเลยแปลกใจแม่วีที่ดูใช่ไหมคะแล้วเหมือน
โรเจอร์พูดว่าสมบัติของฉันนะหรอไม่มีหรอก
คุณเบนขอบคุณ50 บาทค่ะโรเจอร์พูดว่าสมบัติของฉันน่ะเหรอ ไม่มีหรอก นะจริงเหรอเดี๋ยวไม่น่าใช่ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ เดี๋ยวทุกคนต้องไปดูว่าเขาพูดว่าอะไรต้นฉบับไม่ได้พูดว่าแกนลายต้นฉบับพูดว่าแกนลายไม่ใช่เหรอ เอาละ
ก็คือแบบว่าใครก็ไม่รู้แล้วก็ดูหัวมันเด่นๆกว่าชาวบ้านแต่ก็แบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครก็ช่างแม่ง
55
แล้วทุกคนก็แบบว่าต่างวิ่งกันออกไปจากร้านอาหารแล้วก็ไปขึ้นเรือกันแล้วเราก็แบบว่า ทำบ้าอะไรของพวกแกวะ แต่ก็เอาก็ขึ้นเรื่องเป็นวันพีซแค่นั้นแหละ
พี่ของไอ้คุณพีทคุณพีท เห็นแม่พูดคุณพีทเรียกคุณพีทเดี๋ยวคุณเบนขอบคุณอีก50 บาทค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วเหรอบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เห็นแม่พูดถึงวันพีทคือหูก็ฟังแม่ไปแล้วก็เรียกเขาว่าคุณพีทเฉยทั้งๆที่เขาชื่อเบน โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ ฉากแรกทุกคนที่เราไปนั่งดูมาจะมี แชงคูตอนที่เป็นเด็กมาดูประหารด้วยแล้วก็มีอย่างที่แม่บอกนักดาบที่ฟันโซโล มีฮอกนะคะมีฮอกตอนเด็กด้วยแบบยังไม่มีหนวดอะแบบน่ารักหมายถึงแบบ ถ้า ถึงแม้ว่าจะชวนคนไปเรื่อยหมายถึงแบบอุ้ย
ประเด็นคือกินสมุดด้วยนะ
คุณยังอยู่เหรอคะขอบคุณค่ะขอบคุณ50 บาทครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะประเด็นคือกินหมดด้วยจริงกินหมดเลย ทั้งที่คนอื่นเขาบอกว่าไม่ค่อย
แบบว่าเรารู้มาว่าไอ้ผลไม้ปีศาจมันรสชาติแย่มากแย่แบบว่าหมาไปแดกแต่ว่ามันก็สากินหมดงงมากทำไม
ใช่ใช่อันนี้ก็จริงอยู่ใช่แล้วใช่แล้ว มีคนบอกว่าจุดใช้หัวคิดก็มีกำลังจะบอกว่า แสดงว่าที่เขาสื่อออกมาใน live action เพราะว่าแม่วีเป็นคนที่ไม่ได้ดูมังงะหรืออนิเมะใช่ไหมแสดงว่า เขาสื่อมาได้ดีแบบเข้าใจถูกแล้วอะ
เป็นนางเอกอะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ละ
แบบว่าเอ้ยสองคู่นี้แบบมัน
ไม่
something นะเนี่ยแบบว่าจับจิ้นกันได้อะไรเงี้ย
อ๋อก็ จบอุ้ย
หมวกค่าใครอย่าแตะ
ขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหมวกค่าขยะแตะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณ50
ค่าใครอะ
บาทครับหมวกค่าขยะแตะดี มีคุณส้มเช้งบอกว่าขอเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่อ๋อใช่
อืม
แม่ไม่รู้แม่ที่จริงฉากย้อนอดีตตัวละครเนี่ยจะเป็นฉากเล่นน้ำตาเลยนะตัดจบเฉยเลย
อืม
แม่หนูขอแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำแป๊บได้ไหมอ่ะ
อืมอืมอืม
หนูทิ้งตัวละครมาอยู่กับแม่ตรงนี้ว่ะให้แม่เมาแต่หนูได้ยินว่าหนูเอาหูฟังเข้าไปด้วย
ได้
เดี๋ยวหนูมาได้ไหมแป๊บนึงนะ
เย้ ได้เหรอ <laughs> เอาหูฟังเข้าไปด้วยได้เหรอ
บอกฝันดีหน่อยครับ
โอเค ฮะ เรียกว่าอะไรขอบคุณสำหรับ50 บาทด้วยนะคะคุณ Benz Gm Anime แล้วก็ เราอ่านไม่ทันอ่ะ <laughs> ให้หน่องมาย้อนอ่านอีกทีนึงแล้วกันนะ เอโด แกเป็นไรแม่บีใช่ เอาสิ เรามาอ่านแชทแทนถึงไหนแล้ววะทางไหนก็ไม่รู้นั่นเนี่ย เราอ่านตรงล่าสุดแต่กันไม่มีไมค์ก็ฟังเนี่ยนะใช่ ก็คงอย่างนั้นแหละ อืม จ้า อืมแม่บีต้องฝันดีคนโดเนทแทนแล้วเออไหมหนู ขนาดคนในช่องตัวเองยังไม่ฝันดีให้เลยทำไมเราจะต้องมาฝันดีให้คนในช่องน้องด้วย นั่นเด ไป หนู อืม อืม คุณโซมันบทจาง บทคือมันบทจางไม่พอมันยังแบบว่า ความสมเหตุสมผลตานโคโร แล้วมอร์แกนก็ถูก
มาแล้วครับ
สะกดจิตว่าตัวเองจับโคโรได้จริง โอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้
แม่บอกโอ้เป็นคนบอกว่าให้ไม่มีฝันดีเหรอหนูมาไม่ทันที่ไหนนะ
ไม่
ไหนดิเมื่อกี้หนูอ่านที่ไหนอ่ะ
ก็ถึงตรง
อ๋อที่เซฟี่บอกว่า
จริงๆมอร์แกนมือขวาน
หนูอ่านถึงนี่มั้ง ที่จริงฉากย้อนอดีตตัวละครเป็นฉากเล่นน้ำตาแต่ว่าตัดจบ
อืม
ฉากที่เพิ่มเข้ามา
อืม
make sense ดีเพื่อนสาวอะ คูโร่เป็นคนยอมแพ้อะไรง่ายๆขอบคุณครับ
ใช่ฮะ
ของเขาคุณมิ้นเหรอ
ก็คุณเบนซ์
คุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะ เออ มิกกี้บอกว่า เดี๋ยวนะ ทำไมเพลงเรามันเงียบ อ๋อนี่มาแล้วเรากดปิดเพลงไว้เหรอ <laughs> โอเคมาแล้วมีคนบอกว่าโซบทจางจริง หรือทำเป็น